สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาบอกทุกคนนะครับเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมหรือว่าบัตรคนจนนะครับวันนี้ก็จะประกาศผลแล้วนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้นะครับผม หรือว่าบัตรประชารัฐไว้นะครับผมบัตรคนจนวันนี้ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วนะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมวิธีตรวจสอบสิทธิ์ก็คือก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับผม เข้ามาที่ Google Chrome แล้วก็พิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็กดค้นหาไปนะครับ แล้วก็กดตรงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนตัวแรก พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะมีการนะครับ ช่องสีส้มๆนี้ก็จะเป็นตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ผล ก่อนนะครับว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือ การประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับผมกรณีที่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัตินะครับให้เราเดินทางไปยืนยันตัวตนนะครับผม ถ้าใครผ่านก็ให้เดินทางไปยืนยันตัวตนได้ผ่านทาง 3 หน่วยงานได้แก่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและก็ธนาคารธกส.นะครับผม ให้บริการยืนยันตัวตนเป็นเวลา 180 วันนะครับผมนับตั้งแต่วันที่เรารู้ผลก็คือวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับผมก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 27 สิงหาคมเลยนะครับผมใน ระยะเวลาการยืนยันตัวตนนะครับ สำหรับใครที่ไม่ผ่านนะครับผมกรณีไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัตินะครับก็สามารถ 1 ยื่นอุทธรณ์โดยสามารถเลือกได้ 2 วิธีคืออุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ ติดต่อหน่วยงานรับลงทะเบียนเพื่อยื่นอุทธรณ์นะครับหรือว่า 2 ติดต่อหน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ไม่ผ่าน เพื่อตรวจสอบนะครับผมขอแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะครับผม ก็คือไป อุทธรณ์ได้ที่หน่วยงานต่างๆนะครับธนาคารต่างๆนะครับผมเอาละเรารู้แล้วว่าผ่านกับไม่ผ่านเราต้องทำอะไรกันบ้างทีนี้เรามาตรวจสอบผลกันเลยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนครับผมกดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ บางคนก็จะขึ้นว่ายอมรับ กับไม่ยอมรับนะครับเขาก็จะให้เรากดยอมรับก่อนแล้วก็กดยอมรับนะครับพอกดยอมรับแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับผมถ้ามาหน้านี้เลยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมทีนี้แล้วก็ ป้อนนะครับเรียกบัตรประชาชนของเราลงไปนะครับ ที่ช่องแรก นะครับ ป้อนเลขบัตรลงไปนะครับ ที่สองนะครับอันที่สองใส่วันเกิดของเราลงไปนะครับ ตามบัตรประชาชนนะครับผมที่เราลงทะเบียนไปนะครับ ป้อนลงไป แล้วก็ ใส่เดือนนะครับ ตามบัตรประชาชนเลยนะครับวันเกิดเกิดอะไรเดือนอะไรก็ใส่ลงไปครับผมแล้วก็พศที่เราเกิด พอใส่ครบแล้วก็ให้เราตรวจสอบข้อมูลได้เลยครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ครับผม ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือ สถานะผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัตินะครับ บัตรลงมาครับผมก็จะเห็นว่า ผลการลงทะเบียนถูกต้องผลการพิจารณาคุณสมบัติถูกต้องนะครับผมแบบนี้ก็คือเรา คือผ่านเกณฑ์แล้วเราก็สามารถ ไปยืนยันตัวตนได้ที่ ธนาคารต่างๆได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนำใบซีโอขาวที่เราเคยลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ไปด้วยนะครับถ้าใครมีนะครับผมถ้าใครไม่มีก็ไปติดต่อ ได้ เลยนะครับผม นี่คือผ่านเกณฑ์นะครับ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับตรง เครื่องหมายถูกที่2นี่มันจะเขียนว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะ ทุกคนคงจะเข้าใจนะครับสำหรับเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้ประกาศผลแล้วก็อย่าลืมมาตรวจเช็คแล้วก็ไปยืนยันตัวตนเพื่อรับเงินรับสิทธิ์ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันสวัสดีครับ